สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณ FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าที่ให้กำลังใจป้าเดือนมาตลอดนะคะ พบกับป้าเดือนอีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมค่ะ วันนี้เพิ่มเติมก็คือป้าเดือนจะมาเล่าต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ว่า พอถึงนั้นมาเราก็จะต้องเดินเรื่องแต่งงานกัน แล้วเราจะได้แต่งงานกันไหมนะคะ แล้วป้าเดือนจะขอเล่าต่อจากนี้เลยนะคะ เป็น EP ที่ 3 นะคะ แล้วเราจะได้แต่งงานกันไหมเนาะ แล้วจากนั้นมาเราก็จะเดินเรื่องแต่งงานกัน สามีก็มาคุยกับป้าเดือนว่าเราจะเอายังไงกันงานแต่ง แล้วงานแต่งของเราอ่ะจะมีเกิดขึ้นไหม ทีนี้ แฟนก็เลยต้องมาเดินเรื่องแต่งงานเนาะ เพราะว่ากฎหมายเยอรมันอ่ะเขามีเอาไว้อยู่ว่าถ้าเกิด3 เดือนแล้วเนี่ยเรายังไม่แต่งงาน ก็ต้องกลับเมืองไทยนะคะ แฟนก็เลยไปขอเรื่องแต่งงานกันที่อำเภอ ไปยื่นเรื่องกันที่อำเภอ หลังจากที่ไปยื่นเรื่องกันที่อำเภอกันเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับมาก็เลยเอามาเล่าให้ พ่อแม่เขาฟัง พ่อแม่เขาโกรธมากในตอนนั้น โกรธจนบอกไม่ถูกว่าเขา ต่อว่าให้ลูกเขาไปเลยว่า ฉันบอกกับเธอแล้วไงว่าฉันไม่ต้องการสะใภ้ต่างชาติต่างศาสนาทำไมเธอยังทำอยู่ ให้เลิกล้มการแต่งงานนี้ไปซะ อย่าไปทำเรื่องแต่งงาน ให้มันเกิดขึ้น ส่งเขากลับบ้านไป เขาพูดกับลูกของเขาเลยนะคะ ตอนนั้นอะ สามีของเราก็เสียความรู้สึกกับพ่อแม่เขามากๆเลย เพราะ ไม่คิดว่าพ่อแม่เขาจะกีดกันได้ถึงขนาดนี้ ไม่คิดว่าพ่อแม่เขาจะรังเกียจเราได้ถึงขนาดนั้นเนาะ สามีก็ไม่ฟังนะคะ สามีก็ไม่ฟังพ่อแม่เขา ก็ ยื่นเรื่องเอกสารทุกอย่างไปที่อำเภอ กลับมาบ้านก็มารวบรวมเอกสาร แล้วก็ยื่นเรื่องไปที่อำเภอ ไปขอเรื่องแต่งงานในตอนนั้นน่ะพ่อแม่เขาก็ไม่ยอมเลิกลานะคะ เขาก็ไม่ยอมรักเขาพยายามทุกวิถีทางที่จะไม่ให้เราแต่งงานกันได้เลย เขาก็มาด่ามาว่าเรากันต่างๆนานาเพื่อจะให้เลิกล้มการแต่งงานนั้นเนาะ นี่แฟนเขาก็ ไม่ยอม แฟนก็ไม่ฟัง ก็ยัง ต้องการที่จะแต่งงานกันอยู่นั่นแหละ ก็เลย ยื่นเรื่องไปที่อำเภอ ทางอำเภอเขาก็บอกว่า เอกสารเนี่ยต้องคอยอีกสักพักเนาะ เพราะว่าจะต้องส่งเอกสารเนี่ยเอาไปตรวจสอบก่อนว่าเอกสารทุกอย่างเนี่ยเป็นความจริงไหม แต่ถ้าเอกสารนี้เป็นความจริง เขาก็จะส่งกลับมา แล้วเขาก็จะแล้วก็นัดวันแต่งงานกันได้เลย ทางอำเภอเขาก็พูดอย่างนี้มา แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นมาเราก็ มาคอยกันเนาะ คอยนานมากเลยนะคะ คอยนานมากๆเลยกว่าที่เอกสารนั้นจะกลับมา แบบ คอยกันจนใจหายนะ แต่ในช่วงนั้นน่ะพ่อแม่เขาก็ดีใจมากๆเลยนะ เขาภาวนา เขาคงจะภาวนากันเอาไว้ว่าอย่าให้เอกสารนั้นกลับไปจนกว่า ให้มันหมดอายุ3 เดือนแล้วเราจะได้กลับบ้านโดยที่เราไม่ต้องแต่งงานกับเขาเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นบุญหรือเป็นเวรหรือเป็นกรรมอะไรของเราอีกเหมือนกันนะคะ อีก10 วันก่อนจะครบ3 เดือน เอกสารนั้นก็กลับมาเนาะ เอกสารนั้นก็กลับมา ก็ แฟนก็ ทางอำเภอก็แจ้งมาบอกว่าเอกสารการแต่งงานมาถึงแล้วนะ ให้ไปที่อำเภอ แล้วก็ ให้ไปนัดวันแต่งงานได้เลย ทางอำเภอเขาก็บอกมาอย่างนี้เนาะแฟนเรากับตัวป้าเดือนเองเนี่ยก็ไปกันที่อำเภอเนาะ แล้วก็ไปขอนัดวันแต่งงานพอเสร็จแล้ว พอได้วันแต่งงานกลับมา แล้วเสร็จแล้วเราก็เอามาบอกพ่อแม่เขาอีกนั่นแหละเอามาเล่าให้พ่อแม่เขาฟังอีกว่าเราได้วันแต่งงานแล้วนะโน่นนี่นั่นเนาะอย่างโน้นอย่างนี้ พ่อแม่เขาก็บอกว่า พูดยังไงก็ไม่ฟังพูดยังไงก็ไม่เชื่อเนาะ บอกแล้วนะว่าฉันไม่ให้เธอแต่งงานกัน แต่ถ้าเธอยังลื้อรั้นที่จะแต่งงานกันน่ะวันแต่งงานของเธอน่ะฉันไม่ไปนะฉันไม่ไปร่วมงานแต่งงานกับพวกเธอนะฉันอายคนเขาฉันไม่ไปนั่งให้ใครเขาดูฉันอยู่หรอกว่าฉันมีสะใภ้ต่างชาติต่างศาสนา ฉันอับอายคนเขาถ้าเธออยากจะแต่งงานกันเธอก็ไปกันสองคนเขาก็พูดอย่างนี้เนาะ ทีนี้ แฟนก็โกรธมากเลยแฟนก็โกรธจนไม่รู้จะพูดยังไงเนาะกลับมาก็มาบ้านเขาก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้พี่ชายเขาฟังว่าพ่อแม่น่ะพูดว่าแล้วว่าเขาน่ะอย่างนี้เนาะแล้วทีนี้ ความเนี่ยก็รู้ไปถึงพี่ชายกับพี่สะใภ้เขา แต่พี่ชายกับพี่สะใภ้เขาน่ะเขาก็ช่วยเรื่องนี้ดีมากๆเลยนะคะเขาช่วยเรื่องนี้จนกระทั่งเราได้แต่งงานกันเนาะ เขาก็ไปพูดกับ พ่อกับแม่เขาว่า ทำไม เธอถึงไปพูดอย่างนั้นทำไมเธอถึงไปว่าให้น้องอย่างนั้นเดี๋ยวขอดื่มน้ำเดี๋ยวค่ะ ทำไมเธอถึงไปพูดกับน้องอย่างนั้น เธอเป็นพ่อเป็นแม่นะ เธอจะต้องยินดีกับลูกสิเมื่อลูกแต่งงานน่ะ เธอไปพูดกับน้องให้เสียน้องเสียกำลังใจอย่างนั้นได้ยังไงเธอเป็นพ่อแม่ แล้วเธอคิดดูสิว่าถ้าเธอไม่ไปงานแต่งงานเขาน่ะแล้วถ้าเกิดแขกที่เข้ามาในงานแต่งอ่ะเขาถามหาพ่อแม่น่ะแล้วจะพูดว่ายังไง แล้วคนเขาจะถามไหมว่าทำไมพ่อแม่เธอไม่มาในงานแต่งของเธอ แล้วตอบดูซิว่าเธอจะตอบกับเขาว่ายังไง นั่นแหละลูกชายคนนี้เขาพูดกับพ่อแม่เขาอย่างนี้เนาะพ่อแม่เขาก็เลยฟังแต่ลูกชายคนนี้เนี่ยไม่ว่าเขาจะพูดอะไรนะคะ พ่อแม่ฟังเขาตลอดเลยคือพ่อแม่เขารักลูกชายคนนี้มากหนึ่งเป็นลูกชายคนแรกของครอบครัวสองเขาแต่งงาน ได้ ชาติและศาสนาเดียวกันกับเขาตามที่เขาต้องการนั่นแหละค่ะ พ่อแม่เขาก็เลยฟังลูกชายคนนี้เขา แต่น้องสาวเขาก็มีน้องสาวอีกคนนึงนะคะน้องสาวเขาก็ไม่ได้มางานแต่งงานของเราหรอกในวันนั้นเขาไปเที่ยวอิตาลีกันเขาก็ มี plan ที่จะไปเที่ยวอิตาลีกันอยู่แล้วมันนี่ไม่ได้ว่าเขานะคะเพราะเขามี plan มาก่อนเราแต่งงานเราคืองานแต่งงานเราเนี่ย พอได้วันแต่งมาแล้วก็คือจัดกันแบบฉุกละหุกมากเลยอะคือได้มาปั๊บก็รีบหาวันแต่งเลยเพราะว่ากลัวจะครบก่อน3 เดือนนะคะแล้วทีนี้พ่อแม่เขาก็เลยต้องจำยอมที่จะไปงานแต่งงานของเรากัน ทีนี้ งานแต่งงานของเราถึงได้มีเกิดขึ้นนะคะในตอนนั้น นี่เลยค่ะ งานแต่งงานของเราก็เกิดขึ้นมาแบบเป็นงานเล็กๆนะคะไม่ใหญ่โตอะไรนัก ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณ พี่ปราณีมากๆเลยที่มาช่วยแปลภาษานะคะพี่ปราณีคนนี้เลยนะคะ ถ้าไม่มีเธอคนนี้ ก็ งานแต่งงานก็คงไม่มีเกิดขึ้นอีกเหมือนกันเธอก็เป็นคนสำคัญในงานเหมือนกันนะคะเพราะว่า ถ้าเราจะแต่งงานกับคน ต่างชาติในประเทศนี้นะคะเมื่อเรายังไม่รู้จักภาษา เราจะต้องหาคนมาแปลเป็นร่ามให้เราฟังว่า แต่งงานเนี่ยเป็นยังไงอะไรเกิดขึ้นบ้างอย่างนี้นะคะ ก็ได้เธอคนนี้ล่ะค่ะที่มาช่วยแปลภาษาในวันแต่งงานของเราขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะพี่ปณี งานแต่งงานของเราก็ผ่านไปนะคะอยู่มาไม่นานแล้วก็ต้องมาคิดกันว่าเราจะเอายังไงเนาะ เราจะอยู่กันห้องเล็กๆอย่างนี้เหรอ เราไม่ปลูกบ้านกันเหรอเราควรที่จะปลูกบ้านเป็นของตัวเราเองเนาะก็เลยพูดกันอย่างนี้กับแฟนนะคะทีนี้เราก็เลยมาคุยกันว่าเราจะปลูกบ้านกัน แล้วเราจะได้ปลูกบ้านกันไหมคะ บ้านของเราจะมีอยู่กันเองไหมคะคอยติดตามชมในตอนที่4นะคะใน EP ที่4 Pa Duern จะมาเล่าต่อว่า เราจะได้ปลูกบ้านอยู่เป็นของเราเองไหมเราจะได้สร้างครอบครัวเล็กๆของเราไหมนะคะคอยติดตามชมตอนต่อไปนะคะตอนนี้ Pa Duern ขอลาไปแล้วนะคะพบกับ Pa Duern คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Pa Duern ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีนะคะ